สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์นะคะ ดิฉันอาจารย์เอ๋นะคะ ก็จะมาทำนายดวงชาวราศีเมษนะคะ กับชาวลัคนาเมษนะคะ ก็ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ก็ท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ ก็ให้ไลน์ติดต่อมาที่เอ๋ทาโร่24นะคะ ก็ใช้เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนะคะ ก็ท่านใดนะคะที่ เข้ามาดูในคลิปของเอนะคะ เอขอความกรุณานะคะ ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์แทนค่าครูให้ด้วยนะคะ ก็ที่มีที่เพจ Cindy Tarot นะคะ แล้วก็ที่ Facebook นะคะ Jenny.happylove นะคะ ก็ยังไงเอขอความกรุณานะคะ ช่วยกด Subscribe แล้วก็กดที่กระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ลิงก์หลักนะคะ ก็ที่ youtube.com/ohwow2244 นะคะ ชาวราศีเมษนะคะ ชาวราศีเมษนะคะ กับชาวลัคนาเมษน่ะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงที่เริ่มจะมีการพลิกฟื้นนะคะ ปัญหาที่ว่ามันหนักๆเนี่ยจะเริ่มมีการพลิกฟื้นให้มันดีขึ้น ก็ คลิปนี้นะคะ เอจะตัดเวลานะคะ เอจะตัดเวลาที่ วันที่ 16 เมษายน จนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมของทุกปีนะคะ ก็ อาจารย์หมอดูแต่ละท่านน่ะ อาจารย์หมอดูแต่ละท่านน่ะ จะมีการตัดเวลาเนี่ยแตกต่างกันนะ อาจารย์บางท่านก็อาจจะตัดที่วันที่ 14 เมษาไปจนถึงวันที่ 10 พฤษภา นะคะ ก็แต่ของเอ๋เนี่ยจะตัดตั้งแต่ 16 ถึง 15 นะ 16 เมษาถึง 15 พฤษภา จากไพ่ชุดนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่า ชาวราศีเมษ กับชาวลัคนาเมษเนี่ยท่านอะ ได้รับพลังงานคอสมิกนะคะจากกระแสดาวพฤหัสแล้วก็ดาวเสาร์ ไพ่ชุดนี้ ผู้วาดนะไพ่ชุดนี้ผู้วาดอ่ะจะเป็นคนที่มีความรู้ทางด้านจากราศีและดวงดาวนะ ไพ่แต่ละใบก็จะมีการบอกเกี่ยวกับราศีด้วยอย่างอันนี้ก็จะเป็นตัวแทนสาวราศีสิงห์นะท่านอะชาวราศีเมษนะคะชาวราศีเมษกับชาวลัคนาเมษเนี่ยท่านจะได้รับความช่วยเหลือทางด้านการงาน จากชาวราศีสิงห์ทั้งผู้ชายและผู้หญิง และก็จะมีราศีกุมด้วย ราศีกุมราศีสิงห์นะสองราศีที่ว่าจะเข้ามามีบทบาทในการทำงาน กระแสของดาวพฤหัสเนี่ย นะคะ เนี่ยมุมบนเนี่ยนะคะจะเป็นรูปดาวพฤหัสนะคะ แล้วก็ อันนี้ดาวเสาร์นะคะเป็นดาวที่มีวงแหวนล้อมกระแสดาวพฤหัสแล้วก็ดาวเสาร์นะคะจะส่งผลให้ท่านเนี่ยมีชื่อเสียงในด้านการงานนะแล้วก็จะมีงานใหญ่ๆเข้ามา มันเป็นจังหวะที่ว่า จะได้รับโปรเจกต์ใหญ่ๆอ่ะ คนที่เกิดในราศีเมษนะคะกับลัคนาเมษเนี่ยท่านมีแนวโน้มอ่ะจะต้องจับงานที่ว่ามันเป็นโปรเจกต์ เมกะโปรเจกต์เป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆอ่ะแล้วก็เป็นงานที่ ยากนะ เป็นงานที่ใหญ่ เป็นงานที่ยาก แล้วก็ สำหรับท่านที่ยังโสดอยู่นะคะก็มีเกณฑ์จะได้คู่นะจะได้แฟนในบางท่านเนี่ยก็มีเกณฑ์แต่งงานเข้ามาเลยนะ มีเกณฑ์จะได้เงินก้อนโตอยู่นะชาวราศีเมษกับชาวลัคนาเมษเนี่ยท่านมีเกณฑ์ที่จะหาเงินก้อนใหญ่ได้สำหรับท่านที่แต่งงานไปแล้วอ่ะจะเป็นช่วงที่มีความสุขมีความสงบภรรยาของท่านสามีของท่านเนี่ยก็จะเอาอกเอาใจดูแลท่าน เป็นช่วงที่ว่าคุณน่ะมีความสุขในเรื่องความรักได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างดีจากคนรัก สาวโสดหนุ่มโสดเนี่ยจะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะรู้สึกปั่นป่วนหัวใจนะ สภาพจิตใจของท่านเนี่ยจะคุกรุ่นไปด้วยความรักมีอารมณ์ความใคร่ตัณหา เป็นช่วงที่แบบรู้สึกเหมือนจะอารมณ์แบบปั่นป่วนหัวใจ ตัวท่านน่ะจะมีปัญหาทะเลาะกับหุ้นส่วนจะทะเลาะกันเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์นะ ทะเลาะกันเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์แต่จริงๆไพ่ชุดนี้มันจะสะท้อนเกี่ยวกับ โดนไล่ออกนะ จะมีชาว ราศีเมษอ่ะจะมีชาวราศีเมษเนี่ย แล้วก็ชาวลัคนาเมษเนี่ยหลายคนเลยมีปัญหาเรื่องงาน สองคนน่ะอาจจะสองคนใน20คนเนี่ยโดนไล่ออก ในบางคนก็จะมีปัญหาหนักๆเข้ามาในเรื่องหน้าที่การงาน ในเดือนกุมภาพันธ์ 2562 เนี่ยมันจะเป็นเดือนแห่งการตัดสินใจนะ มันจะมีความแบบหนักใจเข้ามาเหมือนตัวท่านเนี่ยจะมีความหนักใจเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องอนาคต ในบางท่านเนี่ยบริษัทเจ๊งนะ ในบางท่านบริษัทเจ๊งก็ต้องลาออกอีกในบางท่านโดนไล่ออกในบางท่านเนี่ยบริษัทเจ๊งท่านก็เหมือนต้องโดนออกอัตโนมัติแต่ไพ่ชุดนี้ถือว่าจะดีสำหรับคนที่เป็นเซลล์คนที่ทำงานเกี่ยวกับ พวกเดินทางบ่อยๆอ่ะคนที่ต้องเดินทางบ่อยๆนะงานที่ต้องเดินทางบ่อยๆเป็นเซลล์เป็นแอร์โฮสเตสเป็นพวกขับเครื่องบิน ก็จะประสบความสำเร็จท่านจะได้รับความช่วยเหลือทางด้านการงานจากชาวราศีสิงห์ และชาวราศีกุมนะคะชาวราศีกุมกับชาวราศีสิงห์จะมีบทบาทสำคัญในเรื่องการงานก็คือจะได้รับความ ช่วยเหลืออย่างดี อันที่จริงอ่ะคนรอบข้างญาติพี่น้องพ่อแม่คนรอบข้างเนี่ยเขามองว่าท่านอ่ะเป็นคนเก่งเอาตัวรอดได้เหมือนเขาจะมองว่าท่านน่ะเป็นคนเก่งมีความสามารถเป็นคนฉลาดท่านสามารถเอาตัวรอดได้แต่ที่เขาไม่รู้ก็คือว่าจริงๆท่านน่ะกำลังแบบต้องการความช่วยเหลือทางด้านการเงินแต่ว่าคนรอบข้างเนี่ยเขามองว่าท่านน่ะเป็นคนทำมาหากินเก่งหาเงินเก่งเอาตัวรอดได้แต่จริงๆตอนนี้เป็นช่วงที่ท่านน่ะมีความวิตกกังวลมีความเครียดมากท่านน่ะ เครียดมากในเรื่องการเงินคือตอนนี้เป็นช่วงที่ว่าท่านหาเงินไม่ค่อยได้ลูกค้าไม่ค่อยมี สภาพทางด้านการเงินของท่านตอนนี้แย่ลงมาก เป็นช่วงที่ว่าท่านเนี่ยเครียด แต่คนรอบข้างเขาไม่รู้ไง เขาจะคิดว่าท่านหาเงินเก่ง ทั้งที่ตอนนี้ท่านขายของไม่ได้ ท่านไม่มีลูกค้า ท่านก็จะรู้สึกแบบเหมือนจะเครียด รู้สึกเหมือนคิดมาก ปัญหาของท่านตอนนี้ที่มีจะเป็นปัญหาหนักๆก็คือเรื่องเงินเนี่ยแหละ เรื่องเงินกับเรื่องงานเนี่ยแหละ ที่ว่ามันเป็นปัญหาหนักอกหนักใจ แต่ท่านก็จะสามารถเอาชนะได้ด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัส อิทธิพลของดาวพฤหัส แล้วก็อิทธิพลของดาวเสาร์เนี่ย ก็จะช่วยให้ท่านเนี่ยสามารถหาเงินหาทองได้ แต่ว่ามันเป็นเงินที่ได้มาจากความเหนื่อยยาก จะมีชาวราศีเมษนะคะ กับชาวลัคนาเมษหลายคนทีเดียวอ่ะที่ไปลุ่มหลงมัวเมาในอบายมุข ไปกินเหล้าไปสูบบุหรี่ไปแบบ สังสรรค์เฮฮาไปเที่ยวบ้าบอ บางคนก็อาจจะแบบ เสพยาก็มีนะ คือจากไพ่ชุดนี้มันก็จะขึ้นเกี่ยวกับ ติดเหล้าติดบุหรี่ บางคนก็อาจจะเครียดมากเกี่ยวกับเรื่องตกงานอ่ะ ก็ไม่ทำอะไรก็คือวันๆกินแต่เหล้ากินแต่เบียร์ เป็นช่วงที่มีความทุกข์ มันก็จะมีการทะเลาะขัดแย้งเกิดขึ้นนะ มีการทะเลาะขัดแย้งเกิดขึ้น คือเอ๋ไม่แน่ใจนะว่าคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้ คือบางท่านตกงานอยู่หรือเปล่า เพราะไพ่มันขึ้นเกี่ยวกับพวกตกงานด้วยนะ มันจะมีทั้งคนที่ ว่างงาน คนที่แบบตอนนี้คือณเวลานี้ตอนนี้ตกงานแล้ว ว่างงานแล้ว แล้วก็คนที่กำลังจะตกงาน สำหรับคนที่กำลังจะตกงานเนี่ย ก็จะเป็นช่วงที่ว่าท่านอาจจะเครียดมาก แล้วก็อาจจะแบบเป็นโรคแบบซึมเศร้านอนไม่หลับเลยทีเดียว สำหรับคนที่ว่างงานอยู่เนี่ย ท่านจะได้รับความช่วยเหลือจากชาวราศีสิงห์ แล้วก็ชาวราศีกุมนะ ในเรื่องหน้าที่การงานเข้ามา คนที่ยังเป็นนักเรียนนักศึกษายังเรียนอยู่เนี่ย ถือว่า เรียนจบนะ ไพ่เกี่ยวกับการรับปริญญามันขึ้นอยู่ คือท่านก็จะสามารถเรียนจบรับปริญญานะคะ ผลการเรียนก็โอเค แล้วก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องการยืมเงินยืมทองเข้ามานะ ก็คือ เป็นช่วงที่ว่าท่านเนี่ยแบบเครียดไงไม่มีเงิน พอไม่มีเงินเครียดท่านก็เลยแบบเหมือนเนี่ยใบเนี้ยก็ต้องไปยืมเงิน ในด้านความรักเนี่ยเหมือนท่านนะไม่ค่อยพอใจในสภาพความเป็นอยู่เท่าไหร่ ทั้งที่จริงๆอ่ะคนที่สำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะมีแฟนคนที่มีแฟนอยู่แล้วแต่งงานแล้วเนี่ยคนรักก็เอาอกเอาใจท่านดีนะแต่ท่านไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่สำหรับคนโสดนะก็เข้าตำรารักเขาข้างเดียวแอบรักแอบชอบร้อนรุ่ม ในบางท่านก็คือไปแอบรักเขาไปแอบชอบเขาเนี่ยฉันชอบเธอจังเลยคนนี้ใช่เลยสเปคพ่อของลูกในอนาคตแน่นอนแต่แบบมันก็เป็นอารมณ์แบบเหมือนฟุ้งซ่านอะคือไปแอบชอบเขาแล้วก็เหมือนแบบจิตใจเนี่ยร้อนรุ่มอยู่ฝ่ายเดียว คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะค้าขายเนี่ยก็ ถือว่าถ้าเป็นงานทางด้านต่างประเทศกับพวกทำธุรกิจส่วนตัวก็ถือว่าพอไปรอดนะพวกที่เป็นเจ้าของร้านเสริมสวยร้านอาหารเจ้าของธุรกิจ SME ขนาดย่อยเนี่ยก็ถือว่าพอเอาตัวรอดได้ท่านที่เป็นนักเรียนนักศึกษาก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ค่ะเรียนจบนะ ก็ ดวงของชาวราศีเมษนะคะ กับชาวลัคนาเมษในปีที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่จะได้คู่นะ เพราะว่าดาวพฤหัสโคจรอยู่ในเรือนปัตตนิหลายคนที่ว่าเป็น พ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้แฟนไป หลายคนที่ว่ายังโสดอยู่ก็เจอคนที่ถูกใจบางท่านก็มีลูกในปีที่ผ่านมาก็เยอะ แต่สถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยนะ มันก็จะมีเรื่องขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์เกิดขึ้น ทะเลาะนะอาจจะเป็นเหมือนกับว่า ทะเลาะกับเจ้านายทะเลาะกับบริษัทบริษัทเนี่ยต้องการลดพนักงาน ตั้งแต่วันที่22ธันวา ตั้งแต่22ธันวาจนถึงวันที่20มีนาเนี่ยสถานการณ์นะทางด้านหน้าที่การงานเนี่ยเต็มไปด้วยปัญหามีปัญหาเข้ามาเยอะการงานเนี่ยมีอุปสรรคในการทำงานไม่ว่าจะทำอะไรก็มีอุปสรรคมีปัญหาต้องแก้ เป็นช่วงที่แบบมีความวุ่นวายในเรื่องการงานเป็นช่วงที่ว่าท่านเนี่ยรู้สึกแบบ เหนื่อย จะมีเรื่องเกี่ยวกับข้อตกลงทางกฎหมายเข้ามานะแล้วก็เป็นช่วงที่ว่าสุขภาพของท่านไม่ดีเท่าไหร่เพราะดาวพฤหัสโคจรเข้าเรือนมรณะเนี่ยหลายท่านก็อาจจะมีเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยมีเรื่องไม่สบายเป็นหวัดอ่อนเพลียนะคะเป็นช่วงที่แบบเหมือนอาจจะเป็นช่วงที่ว่าท่านน่ะ เจ็บไข้ได้ป่วยเข้ามาได้อยู่ช่วงสั้นๆหลายคนก็เป็นหวัดบางคนก็อาจจะเป็นภูมิแพ้อากาศ เป็นช่วงที่ว่าท่านเนี่ยมีเรื่องต้องคิดเยอะมีเรื่องต้องสู้รบมีเรื่องต้องฟันฝ่าอุปสรรคนะคะ ก็จะมีเรื่องของเอกสารสัญญาเข้ามานะในหลายท่านน่ะจะได้รับชัยชนะในด้านการเรียนคือเรียนมาหลายปีแล้วเนี่ยจบแล้วฟันฝ่าอุปสรรคนะคะจนสำเร็จในที่สุดก็จะได้รับปริญญาแล้วก็มีเรื่องของการ เรียนต่อมีเรื่องของการรับปริญญาการเรียนสำเร็จนะคะหลายท่านที่เรียนมาหลายปีนะคะก็จะเรียนจบ ประสบความสำเร็จทางด้านการเรียนแล้วก็ มีความกล้าหาญนะคะ ในหลายท่านเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ว่าเริ่มต้นในการหางานทำ เริ่มต้นในการทำงาน ซึ่งก็เต็มไปด้วยอุปสรรคไม่ได้ได้โดยง่าย ในบางท่านก็ยังตกงานอยู่ ยังหางานทำที่ดีไม่ได้ ดวงเรื่องงานยังไม่จัดว่าดีนะ ในหลายท่านเนี่ยยังต้องหางานอยู่ หรืออาจจะทำงานพาร์ทไทม์ไปก่อนน่ะ ยังหางานหลักไม่ได้อะ ต้องทำงานพาร์ทไทม์ ทำงานแบบ เขาเรียกว่าต้องทำงานรับจ้างทั่วไปไปก่อน เพราะว่ายังหางานที่มั่นคงไม่ได้ ในหลายท่านก็จะมีความโศกเศร้า มีความเครียด มีความทุกข์นะคะ รู้สึกเศร้าโศก รู้สึกเครียด จริงๆแล้วอ่ะ มันเป็นลักษณะเสียของรักนะ จะมีชาวราศีเมษนะคะ กับชาวลัคนาเมษหลายคนอ่ะ ที่ว่าสัตว์เลี้ยงตาย แมวตาย สุนัขตาย สุนัขป่วยนะคะ สัตว์เลี้ยงเนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วย ในหลายท่านก็มีดวงที่จะย้ายงานนะ ในบางท่านก็ตัดสินใจลาออกจากงานนะคะ มีการย้ายงานเกิดขึ้น ในบางท่านก็อาจจะไปตามตื้อเพศตรงข้าม แล้วก็ถูกเขาปฏิเสธมา เป็นลักษณะว่าท่านนะอาจจะไปตามตื้อ แล้วก็ทางนั้นเนี่ยเขาไม่เล่นด้วย ก็เลยอาจจะโดนต่อว่ามา หรือว่าอาจจะมีปัญหากับคนคนนั้นน่ะ คือคุณอาจจะไปตื้อเขาแล้วเขาไม่เล่นด้วยอ่ะ แล้วเขาก็อาจจะว่ามาแรงๆ ก็เลยทะเลาะกันได้ เป็นช่วงที่ว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็มักจะถูกกีดขวาง ไม่ว่าท่านจะทำอะไรเนี่ยมักจะถูกกีดขวางมีอุปสรรค ท่านก็ต้องระมัดระวังด้วยเพราะว่าจริงๆคือถ้าบางท่านนะมีปัญหาทางกฎหมายอยู่นะสำหรับท่านที่มีปัญหาทางคดีความ มีปัญหาทางกฎหมาย มีปัญหาทางด้านคดีความเนี่ย ช่วงนี้ก็มีสิทธินะเสียเปรียบ มีโอกาสแพ้คดี มีโอกาสเสียเปรียบเยอะเหมือนกันในช่วงนี้นะคะ สถานการณ์ก็ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ว่าท่านน่ะต้องปกป้องตัวเอง ดวงของท่านในเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็ จะสูญเสียมิตรภาพกับเพื่อนๆนะ ท่านต้องระมัดระวังความขัดแย้งในบ้าน ท่านอาจจะมีปัญหาทะเลาะกับพ่อกับแม่ได้ มีการขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์เข้ามา มีบางคนเนี่ยพยายามที่จะเอาชนะท่าน พยายามที่จะ ทำให้ท่านเนี่ย ขาดทุน ก็คือว่าตัวท่านเนี่ยมีศัตรูในสายงานนะ ชาวราศีเมษกับชาวลัคนาเมษเนี่ย คือตัวท่านมีศัตรูในสายงาน แล้วก็ฝ่ายนั้นเนี่ยเขามุ่งมั่นที่จะเอาชนะท่าน แล้วก็คนคนนี้ค่อนข้างจะ เก่งกว่า มีภาษีที่เหนือกว่า เป็นคนเจ้าเล่ห์ แล้วก็อาจจะทำให้ท่านเนี่ยพ่ายแพ้ได้ เพราะฉะนั้นน่ะในเดือนกุมภาพันธ์นี้ขอให้ชาวราศีเมษกับชาวลัคนาเมษน่ะใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะคะ ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท แล้วก็ควรจะมองโลกในแง่ดี ไม่ควรเอาอดีตเก็บมาคิดในใจลึกๆของท่านนะอาจจะรู้สึกเศร้าโศกสูญเสีย มีดวงเสียของรัก มีดวงสุนัขเสีย สุนัขตายแมวตายนกหาย ทำให้ท่านเนี่ยรู้สึกเหมือนท้อแท้สิ้นหวัง รู้สึกซึมเศร้า รู้สึกเหมือนตัวเองเนี่ยโชคร้าย เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็ควรจะปรึกษาเรื่องนี้กับคนที่ท่านน่ะ รัก ปรึกษากับคนที่ว่าไว้ใจได้สำหรับเรื่องการงานของท่านนะคะสำหรับเรื่องการงานของท่านเนี่ยท่านก็จะได้รับความช่วยเหลือจากชาวราศีสิงห์นะคะ แล้วก็ชาวลัคนากุมนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านใช้สติในการแก้ปัญหานะคะ และทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ ก็ดิฉันอาจารย์เอ๋ขอจบเท่านี้นะคะสำหรับชาวราศีเมษและชาวลัคนาเมษ